บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนที่ 91 ครับดำเนินรายการโดยผมสุประชัยวุฒิชูวงศ์
และผมวริศ ลิ้มทองกุลครับ ท่านผู้ฟังครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชนคนไทยมากที่สุด ก็คือกรณีของเครือข่ายขายสินค้าออนไลน์ที่ใช้ชื่อว่า The Icon ที่อ้างว่าทำธุรกิจขายสินค้าออนไลน์ แต่ในความเป็นจริงแล้วมีลักษณะการทำธุรกิจที่เข้าข่ายการระดมทุนที่ผิดกฎหมาย และถูกร้องเรียนว่ามีการฉ้อโกงประชาชน กรณีเช่นนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ แต่ก่อนหน้านี้มีธุรกิจหลอกลวงประชาชนในลักษณะเดียวกัน ที่ถูกเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ เกิดขึ้นมาแล้วหลายกรณี แต่ว่าสาเหตุที่ The Icon ได้รับความสนใจและมีผู้เสียหายจำนวนมาก ก็เพราะว่าดารา พิธีกร และบุคคลที่มีชื่อเสียงจำนวนมาก ได้เข้ามาร่วมในเครือข่าย และใช้จุดขายคือการสอนทำธุรกิจออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการขายผ่านการยิงโฆษณาผ่าน Facebook หรือ TikTok ซึ่งกำลังอยู่ในกระแสนิยมครับ
ใช่ครับคุณวริศลักษณะของธุรกิจแบบนี้เรียกกันว่าธุรกิจเครือข่าย หรือ Network Business หรือว่าการตลาดแบบหลายระดับชั้น หรือ MLM ที่ย่อมาจาก Multi Level Marketing ลักษณะที่สำคัญของธุรกิจแบบนี้ก็คือ คนที่เข้าร่วมเครือข่ายจะไม่ได้เน้นที่การขายสินค้าแต่เพียงอย่างเดียว แต่มุ่งที่จะสร้างทีมชักชวนคนอื่นๆ เข้ามาร่วมธุรกิจด้วย หรือที่เรียกกันว่าเป็น downline โดยจะมีผลตอบแทนที่อาจจะเป็นเงินค่าคอมมิชชั่น ส่วนลดราคาสินค้า หรือว่าเงินรางวัล เช่นเงินโบนัส รถยนต์ โปรแกรมท่องเที่ยวเป็นต้นครับ ความเสี่ยงของธุรกิจเครือข่ายก็คือ เจ้าของธุรกิจไม่ได้มีรายได้จากการทำธุรกิจจริงๆ แต่ใช้วิธีหมุนเงินจากผู้ร่วมลงทุนรายหลังๆ ที่เป็น downline ไปตอบแทนให้กับผู้ร่วมลงทุนที่อยู่ระดับเหนือขึ้นไป จึงเปรียบเสมือนกับพีระมิด ซึ่งผู้ร่วมลงทุนรายก่อนที่อยู่บนยอดคอยรับเงินตอบแทนจากผู้ร่วมลงทุนรายหลังๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่สามารถที่จะหาผู้ที่เข้ามาร่วมเครือข่ายใหม่ๆได้อีก ธุรกิจแบบนี้ก็จะถึงจุดจบ หรือพีระมิดถล่ม ซึ่งผู้ที่อยู่ในเครือข่ายเกือบทั้งหมดจะสูญเสียเงินลงทุน มีเพียงเจ้าของหรือคนที่อยู่บนยอดพีระมิดเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่ได้ประโยชน์จากเงินของคนอื่นครับ
ครับการทำธุรกิจเครือข่ายในลักษณะนี้จึงมีความเสี่ยงที่จะสร้างความเสียหายให้กับประชาชนจำนวนมาก ทำให้ในหลายประเทศออกกฎหมายห้ามทำธุรกิจแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังมีธุรกิจเครือข่ายจำนวนมากที่ใช้ช่องว่างทางกฎหมาย โดยอ้างว่ามีการขายสินค้าจริงๆ แล้วก็ให้ผลตอบแทนกับสมาชิกในเครือข่ายควบคู่กันไปด้วย เพื่อเป็นแรงจูงใจนะครับ พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้ เราได้ไปสืบค้นข้อมูลในหลาย ๆ ด้านของหลายประเทศ ที่ดำเนินการควบคุมธุรกิจเครือข่าย รวมทั้งธุรกิจขายตรงด้วยว่า รัฐบาลของประเทศเหล่านี้มีนโยบายอย่างไร และทำกันยังไง ซึ่งก็อาจจะเป็นกรณีศึกษาสำหรับการปรับปรุงกฎระเบียบของประเทศไทย เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนได้นะครับ
ครับคุณวริศผมได้ตรวจสอบกฎหมายของหลายประเทศที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเครือข่าย โดยอาจจะแบ่งได้เป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือ อนุญาตให้ทำธุรกิจเครือข่ายและการตลาดแบบหลายระดับชั้น หรือ MLM ได้ โดยมองว่าเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจแบบหนึ่ง แต่ว่าห้ามการระดมทุนในลักษณะของแชร์ลูกโซ่ คือไม่มีการขายสินค้าจริงๆ แต่เน้นการหาสมาชิกเข้าเครือข่าย ประเทศกลุ่มนี้จะมีเศรษฐกิจแบบเสรี เช่นสหรัฐอเมริกา ไต้หวัน ฮ่องกง ญี่ปุ่น แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า ประเทศเหล่านี้ก็มีกฎหมายเฉพาะที่ควบคุมธุรกิจขายตรงและธุรกิจเครือข่าย ไม่ให้มีพฤติกรรมที่เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือประเทศที่ห้ามการทำธุรกิจเครือข่ายอย่างสิ้นเชิง เช่นประเทศจีน รวมทั้งกลุ่มประเทศมุสลิมที่มองว่ารูปแบบธุรกิจเช่นนี้เป็นการเอาเปรียบสมาชิกทำนาบนหลังคน จึงผิดหลักในศาสนาอิสลามครับ โดยสินค้าของบริษัทขายตรงชื่อดังที่เรารู้จักกันในเมืองไทย ก็มีขายในประเทศจีนและชาติมุสลิมนะครับ แต่ว่าห้ามการรับสมัครสมาชิกมาช่วยขาย ทำได้แค่ขายสินค้าให้กับผู้บริโภคโดยตรงเท่านั้น
ครับคุณสุภชัยสำหรับประเทศไทยเราจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่อนุญาตให้มีการทำธุรกิจเครือข่าย โดยมีกฎหมายเฉพาะควบคุมคือพระราชบัญญัติขายตรง แล้วก็การตลาดแบบตรง ปรับปรุงล่าสุดเมื่อปี 2560 นะครับ แต่ถึงจะมีกฎหมายควบคุมก็ยังมีธุรกิจขายตรงหลายรายที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชนแล้วก็ถูกดำเนินคดี ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากฎหมายมีช่องโหว่ที่ทำให้มีการหลอกลวงประชาชนแบบแชร์ลูกโซ่แต่อ้างว่าเป็นธุรกิจขายตรงครับ สำหรับประเทศที่เป็นต้นแบบของธุรกิจขายตรงและ MLM ก็คือสหรัฐอเมริกาครับ โดยเฉพาะที่รัฐยูทาห์ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของธุรกิจเครือข่าย เพราะเป็นที่ตั้งของบริษัท MLM ยักษ์ใหญ่จำนวนมาก แต่ว่าคณะกรรมการการค้าแห่งสหพันธรัฐหรือ Federal Trade Commission ซึ่งเป็นองค์กรอิสระของรัฐบาลสหรัฐ ที่บังคับให้ใช้กฎหมายต่อต้านการผูกขาดทางแพ่งและการคุ้มครองผู้บริโภค ก็ออกคำเตือนนะครับว่า ธุรกิจขายตรงไม่ได้ถูกกฎหมายไปทั้งหมด และให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมในธุรกิจ MLM ที่จ่ายค่าคอมมิชชั่นเพื่อให้หาคนมาเข้าร่วมเครือข่าย นอกจากนี้ยังให้ข้อมูลด้วยนะครับว่าโอกาสที่จะสูญเงินจากธุรกิจ MLM นั้นมีสูงถึง 99.9% เสี่ยงยิ่งกว่าการเล่นพนันในบ่อนคาสิโนที่ลาสเวกัสที่มีโอกาสสูญเงินอยู่ที่ประมาณ 97% เท่านั้นครับ
ครับคุณวริศ สหรัฐและประเทศเศรษฐกิจเสรี รวมถึงประเทศไทยจะใช้แนวคิดว่าธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ผิดกฎหมายในตัวเอง แต่ถ้าใช้รูปแบบธุรกิจเครือข่ายไปหลอกลวงประชาชนจึงจะผิดกฎหมาย แต่ก็มีประเทศอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มองว่าธุรกิจเครือข่ายมีความเสี่ยงที่จะสร้างความเสียหายให้กับประชาชนเป็นวงกว้าง จึงได้ออกกฎหมายห้ามอย่างเด็ดขาดครับ ตัวอย่างของประเทศที่ห้ามทำธุรกิจเครือข่ายเลยก็คือประเทศจีนครับ โดยในประเทศจีนการตลาด MLM เรียกว่าฉวนเซียว ที่แปลว่าการขายเป็นทอดๆ ต่อๆกันไป เป็นรูปแบบธุรกิจที่นำเข้าสู่จีนแผ่นดินใหญ่โดยบริษัทอเมริกัน ไต้หวัน และญี่ปุ่น หลังจากการปฏิรูปเศรษฐกิจของจีนในปี 2521 ซึ่งในช่วงนั้นจีนเพิ่งรู้จักกับธุรกิจแบบ MLM และยังไม่ผิดกฎหมายนะครับ จนกระทั่งในปี 2541 รัฐบาลจีนได้เล็งเห็นว่าธุรกิจเครือข่ายจะสร้างปัญหาทางสังคม เศรษฐกิจและภาษี จึงได้ออกกฎหมายห้ามอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ยังได้จำกัดการทำธุรกิจขายตรงด้วยนะครับ โดยให้ขายได้เฉพาะเครื่องสำอาง อาหารเพื่อสุขภาพ อุปกรณ์ออกกำลังกาย และเครื่องครัวเท่านั้น โดยบริษัทที่ทำธุรกิจขายตรง จะต้องยื่นขออนุญาตจากกระทรวงพาณิชย์ของจีน และมีกฎระเบียบที่เข้มงวด ซึ่งทำให้ธุรกิจขายตรงที่ได้รับใบอนุญาตขายตรงในประเทศจีนนั้น มีเพียงไม่ถึง 100 แห่งครับ
ครับกฎหมายของจีนควบคุมธุรกิจเครือข่ายอย่างเข้มงวดมากนะครับ โดยระบุว่าธุรกิจใดๆที่มีการรวบรวมคนและมีคนในกลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์จากคนที่เป็นดาวไลน์หรือได้ผลประโยชน์จากการรับสมัครคนเข้ามาเข้าร่วมแม้แต่เพียงคนเดียวก็จะถือว่าผิดกฎหมายและเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจทีเดียวครับ นอกจากนี้ผู้ก่อตั้งเครือข่ายและสมาชิกในระดับสูงที่จูงใจให้ผู้คนเข้ามาร่วมก็จะมีความผิดเป็นผู้สมคบคิดเช่นเดียวกัน โดยกฎหมายของจีนกำหนดโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับเงินด้วยนะครับ แต่หากเป็นพฤติการร้ายแรงส่งผลกระทบเป็นวงกว้างก็อาจจะต้องโทษจำคุกมากกว่า 5 ปี และปรับเงินเป็นจำนวนมากขึ้นไปอีกครับ
ครับคุณวริศ เรามาดูตัวอย่างอีกประเทศหนึ่งคือญี่ปุ่น ที่ใช้แนวคิดคล้ายๆกับสหรัฐ คืออนุญาตให้ทำธุรกิจเครือข่ายได้ แต่ว่ามีกฎหมายเฉพาะควบคุม ไม่ให้เป็นการฉ้อโกงประชาชน แต่ว่าญี่ปุ่นได้ปรับกฎหมายให้เข้มงวดขึ้น หลังจากธุรกิจเครือข่ายเข้าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มลัทธิศาสนา รวมทั้งนักการเมืองด้วยครับ กฎหมายของญี่ปุ่นนั้นห้ามธุรกิจเครือข่ายเก็บค่าสมาชิก และกำหนดให้เปิดเผยชื่อผลิตภัณฑ์ ราคา ชื่อพนักงานขาย และให้ผู้บริโภคคืนสินค้าได้ในระยะเวลาที่กำหนด แต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมการหลอกลวงได้นะครับ มีผู้เสียหายจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านที่อยากจะมีอาชีพเสริม และนักศึกษา จนมหาวิทยาลัยหลายแห่งต้องออกคำเตือนให้ธุรกิจเครือข่ายเป็น1ใน 50 อันตรายที่ต้องระวังในชีวิตมหาวิทยาลัยครับ
ครับคุณสุภชัยสาเหตุที่ในญี่ปุ่นกลุ่มผู้หญิง นักศึกษาและผู้สูงอายุจำนวนมาก เข้าร่วมกับธุรกิจประเภทนี้ก็เพราะว่า ธุรกิจเครือข่ายใช้จิตวิทยาในการชักชวนสมาชิกเช่น บอกว่าจะสร้างอิสรภาพทางการเงินทำให้มี passive income เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ และมีการหลอมรวมสมาชิกให้เข้ากับกลุ่ม ผ่านการสร้างความสัมพันธ์และก็กิจกรรมต่างๆ หรือถ้าจะใช้คำศัพท์ที่ทันสมัยหน่อยก็คือเป็น Life Coach นั่นเองครับ งานวิจัยของญี่ปุ่นยังพบด้วยนะครับว่า เครือข่ายแบบนี้มักจะมีการแจกรางวัล จัดลำดับขั้นให้กับความสำเร็จของสมาชิก รวมทั้งใช้คำศัพท์เฉพาะที่เข้าใจกันเฉพาะภายในกลุ่มเท่านั้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มความรู้สึกเป็นเจ้าของในหมู่สมาชิก แล้วก็สร้างความรู้สึกว่าเหล่าสมาชิกกำลังทำสิ่งที่พิเศษอยู่ครับ
ใช่เลยครับคุณวริศมีหน้าละธุรกิจเครือข่ายต่างๆถึงมีการจัดขั้นของแม่ข่ายเป็นระดับ Gold Platinum Diamond Emerald อะไรต่างๆ และใช้คำยกย่องว่าเป็นบอสเหมือนที่เป็นข่าวในตอนนี้นะครับ แต่สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นควบคุมธุรกิจเครือข่ายเข้มงวดมากขึ้น ก็เพราะองค์กรลัทธิความเชื่อหลายแห่ง ได้ใช้รูปแบบธุรกิจ MLM เข้ามาสรรหาสมาชิก มีชาวญี่ปุ่นถูกหลอกลวงเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญก็คือพัวพันกับนักการเมือง ซึ่งตามกฎหมายของญี่ปุ่นนั้น ห้ามองค์กรศาสนาข้องแวะกับการเมือง
ครับกรณีที่ร้ายแรงที่สุดก็คือการลอบสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะ ซึ่งมือสังหารบอกว่าเขาเคียดแค้นลัทธิโบสถ์แห่งความสามัคคี ที่แม่ของเขาได้บริจาคเงินมากมายกว่า 100 ล้านเยนให้กับลัทธินี้ จนครอบครัวต้องล่มสลาย บ้านแตกสาแหรกขาด ส่วนมือสังหารก็ต้องมีชีวิตที่ยากลำบากตั้งแต่วัยเยาว์ โดยเขาเชื่อว่าบรรพบุรุษของนายอาเบะเป็นคนนำลัทธินี้เข้ามาสู่ญี่ปุ่นและนายอาเบะเองก็มีส่วนสนับสนุนลัทธินี้ด้วยครับ
ครับคุณวริศเห็นได้ชัดนะครับว่าโมเดลธุรกิจเครือข่ายนั้นไม่เพียงแค่หลอกลวงประชาชน แต่ยังเกี่ยวพันกับลัทธิความเชื่อและการเมืองด้วย โดยไม่ได้มีแค่ผู้เสียหายที่สูญเสียทรัพย์สินเงินทอง แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของเหตุอุกอาจถึงขนาดที่ลอบสังหารผู้นำประเทศเลยทีเดียวครับ
ครับท่านผู้ฟังพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้เราได้เล่าถึงกฎหมายการควบคุมธุรกิจเครือข่ายของประเทศต่างๆ ซึ่งก็มีทั้งที่อนุญาตให้ทำได้ภายใต้ข้อจำกัดทางกฎหมาย และก็มีประเทศที่ห้ามโดยสิ้นเชิง ซึ่งประเทศไทยเรานั้นอยู่ในกลุ่มที่เปิดช่องให้ทำธุรกิจแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากการเกิดความเสียหายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็จำเป็นที่ประเทศไทยของเราจะต้องมีการปรับปรุงกฎหมายสมัยเพื่อคุ้มครองประชาชนและป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในวงกว้างจนคาดไม่ถึงแบบที่เราได้ยกตัวอย่างให้ฟังไปแล้วนะครับ
คุณผู้ฟังครับพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ได้เพิ่มช่องทางการเผยแพร่ ทั้งผ่านแอปพลิเคชันพอดแคสต์บนโทรศัพท์มือถือ และผ่านทาง YouTube ด้วยนะครับ โดยสามารถค้นหาคำว่าบูรพาไม่แพ้ครับ รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก